บางคนไม่เชื่อนะครับ ไม่ป่าเรื่องอาถรรพ์เรื่องอะไร
ใส่หัวโป่งเลย
สิ่งลี้ลับนะครับ นี่เหมือนเพื่อนที่นั่งอยู่ด้วยกันเหมือนกัน นั่งอยู่ก็ไม้นะครับ กิ่งไม้นะครับหัก
โอ้ยไอ้บักคนโมขี่บาปมึงถือกับมึงเลยแม่
ลงมาใส่หัว กิ่งไม้นะครับลนลงลงมาใส่หัวนะครับ นี่ไม่เชื่อก็ไม่ลบหลู่นะครับ แต่ดีนะไม่ใช่กิ่งไม้ใหญ่นะครับ กิ่งไม้ก็ประมาณสักครึ่งแขน แต่ก็ปวดอยู่เหมือนกันนะครับ เนี่ยโดนอยู่
เหมือนคนตีหัวเลยอย่า
นี่ครับเรื่องอาถรรพ์ป่าในเรื่องจริงๆนะครับ บางทีเราพูดไม่ดีอะไรเนี่ย ก็ระวังนะครับ
เราไม่ได้ไปลบหลู่อะไร
ครับพวกผมก็นี่แหละเจอกันทุกคน
เจ้าที่เจ้าทาง
ทุกคนยังมีเครื่องรางของขลังติดตัวกันอยู่ทุกคนนะครับ ผม ว่าจะเป็นพระเป็นอะไร แต่ส่วนมากพวกผมก็จะพกผ้าถุงกับเส้นผมของแม่เนี่ยแหละที่ติดตัวตลอด
ไปแล้ว
เวลาเรากลับบ้านอะไรไป เวลาเรากลับบ้านทุกครั้งไปหาพ่อแม่อะไร พ่อแม่ก็จะให้พรนะครับจะอธิษฐานเนี่ยคำอธิษฐานของพ่อแม่เนี่ยนะครับ ความห่วงใยเนี่ย เขาจะเป็นตัว คุ้มกันนะครับ คล้ายๆว่ายิ่งอธิษฐานยิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ คำพ่อแม่เนี่ยเป็นคำที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเลยนะครับ ผม เป็นคนที่มีบุญคุณที่สุดเลยนะครับ เป็น ยังไงเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดสำหรับผมเลย เคยเกิดเหตุอะไรหลายๆครั้งก็ได้บุญคุณท่านนี่แหละครับ ที่ช่วยปก ปกป้องรักษาพวกผม ให้ได้รอดกลับไปบ้านนะครับ ไปหาครอบครัว ไปหาท่านไปหาลูกๆนะครับ นี่แหละ บางทีท่านอธิษฐานยกมือไหว้เนื้อหัวก็รู้สึกเหมือนกับว่า น้ำตาไหลแทนนะครับคำว่าน้ำตาไหลแทนนี่ มันรู้สึกว่าความห่วงใยมันยิ่งใหญ่นะครับ ทำให้เรามีกำลังใจแล้วก็ ไม่กลัวอะไรนะครับ พ่อแม่นี่สำคัญมากเลย ทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะครับ พ่อแม่ยกมือเหนือหัวถวายขึ้นฟ้าเนี่ย รู้สึกว่ายิ่งใหญ่มากนะครับ เหมือนกับเป็นการเปิด เปิดทางให้เรามาทำงานนะครับ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดคุ้มครองนะครับ
เดี๋ยว มาเอาน้ำเลยเดี๋ยว
นี่แหละ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่ป่าเช่นเคยนะครับผม นี่แหละพวกผมก็อยู่แต่ในป่านะครับ ลมก็เย็นสบายเลย ช่วงนี้หน้าร้อนหน่อย ฤดูร้อนก็จะดีอย่างนะครับผม ฝนไม่ค่อยตกจะสะดวก ถ้าเป็นฤดูฝนนี่จะลำบากหน่อย ฝนตกตลอดนะครับที่นี่ นี่ก็เข้าสู่ฤดูร้อนนะครับ ฝนก็ทิ้งช่วงมานานแล้วไม่ค่อยตก ก็สบายหน่อยค่อยยังชั่วหน่อยนะครับ ยุงอะไรก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะว่า ตอนนี้ ลมพัด ถ้าลมพัดอยู่ในป่าเนี่ยยุงจะไม่ค่อยกัดนะครับ คล้ายๆกับว่าเวลามีลมแล้วยุงเขาจะไม่ค่อยบิน ลมจะตีเขาครับ เขาก็ไม่ค่อยกัดเราเท่าไหร่ แต่ถ้าไม่มีลมเนี่ย แล้วเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ย ยุงจะเยอะ ไม่ใช่เฉพาะแค่ยุงอย่างเดียวนะครับ ที่เยอะ ทากป่านี่เยอะมากเลยครับ หน้าฝนนี่ ทากบริเวณนี้ก็มีเหมือนกันนะครับทากเนี่ยช่วงหน้าแล้งช่วงหน้าแล้งเขาก็จะมีเหมือนกันทากตามที่ผมอยู่นี่แต่ว่าเขาจะมีปริมาณน้อยเขาไม่ค่อยออกมาเท่าไหร่นะครับ จะมีก็ตรงที่เป็นลุ่มๆน้ำตรงที่น้ำขังนี่เป็นที่ชื้นๆหน่อยเขาจะชอบ เขาจะชอบมากนะครับ บริเวณเหมือนที่ว่า เป็นแอ่งน้ำที่มีผักกูดผักน้ำอะไรขึ้น ตรงนั้นจะเป็นที่ ชุ่มชื้นตลอดนะครับ เพราะว่า ผักพวกเนี้ย จะ เป็นตัวบ่งบอกว่าบริเวณตรงตรงนั้นน่ะน้ำจะไม่แห้งแล้วก็จะ มีความชุ่มชื้นตลอด เขาก็จะขึ้นตลอดนะครับโดยเฉพาะผักกูดผักน้ำ แล้วก็จะมีตัวทากนะครับคลานอยู่เนี่ยตรงนั้นแสดงว่ามีความชุ่มชื้นแน่นอนถ้าเราไปหาน้ำหาอะไรก็หาบริเวณนั้นได้นะครับ หรือถ้าไม่มีแหล่งน้ำไม่มีบ่อเราก็สามารถเจาะดินนะครับขุดดิน ขุดลงไปแล้วก็หาน้ำจะมีน้ำนะครับบริเวณนั้น สังเกตได้เลยจากต้นผักกูดแล้วก็ ต้นผักน้ำเนี่ยนี่แหละเขาจะชอบอยู่บริเวณที่มีน้ำน้ำชุ่ม ผมก็อาศัยป่า อาศัยน้ำในป่า ช่วงหน้าแล้งที่เราหาน้ำยากก็จะหาตามนี่นะครับตามที่มีต้นผักกูดและต้นผักน้ำนั่นแหละ ช่วงนี้ก็จะ สบายหน่อยสบายสบายมากครับช่วงหน้าแล้งเนี่ย ไม่ค่อยทรหดช่วงเหมือนช่วงหน้าฝน ช่วงหน้าฝนก็จะ ทำกินยากหน่อยเรื่องกับข้าว การก่อไฟหุงหาอาหารเพราะว่า ฟืนค่อนข้างเปียกนะครับ จุดติดยากถ้าไม่ใช่เซียนจริงๆนะครับก่อไฟหน้าฝนนี่ยอมรับเลย ถึงจะเป็นเซียนเป็นเทพขนาดไหนนะครับแต่มาทำกับข้าวที่นี่เนี่ยหน้าฝนเนี่ยบางคนเนี่ยยอมเลย แต่ว่าผมก็ ชำนาญชินแล้วนะครับเพราะว่าผมก็ทำกับข้าวกินประจำแต่เป็นหน้าแล้งนี่สะดวกมากเลยฟืนอะไรแห้งก่อไฟติดง่ายนะครับ เราไม่ต้องไป พัดไปใช้ อะไรนะครับ ก่อแป๊บเดียวก็ติด แต่ว่าอย่าการก่อไฟในป่าช่วงหน้าแล้งนี่ต้องระวังนะครับกลัวไฟจะลามเพราะว่าป่าจะแห้งแล้วจะติดไฟง่าย อยู่ในป่านะครับสิ่งที่สำคัญเลย จะเก่งขนาดไหนยังไงก็แล้วแต่นะครับ แต่เรื่องอาถรรพ์ป่าเนี่ย ทุกคนเนี่ย จะรู้เลยนะครับคนที่เดินป่าประจำและเดินป่าบ่อย โดยเฉพาะพรานป่านะครับหรือนายพรานอะไรที่คุ้นเคยกับป่าในเรื่องอาถรรพ์ป่าเรื่องความลี้ลับป่าการให้เกียรติป่าเนี่ยเขาจะถือมากๆเลยนะครับพวกผมก็ถือเรื่องพวกนี้เหมือนกันนะครับ มันเป็นเหมือนเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเราเองนะครับเวลาอยู่ป่าเนี่ย พวกผมอยู่เนี่ยผมจะจะไม่กล้าทำอะไรที่ไม่ดีนะครับแม้แต่กระทั่งคำพูดอะไรไม่ดีก็แล้วแต่นะครับก็ต้องระวังตัวเอง ก็มีเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับพวกผมนะครับ บ่อยครั้งที่อยู่ในป่าเรื่องอาถรรพ์นี่แหละ เจ้าที่เจ้าทางบางทีเราพูดหลุดปากหลุดอะไรออกไปเราไม่ได้ตั้งใจ แต่เราก็ไม่ได้คิดพอตกกลางคืนมานะครับ ก็เหมือนกับว่า เจ้าที่เจ้าทางได้ยินแล้วก็เกิดความโกรธอะไรนะครับ แบบ เหมือนกับว่าทำโทษเรา คืนคืนนั้นก็ไม่ได้นอนทั้งคืนก็มีนะครับ เหมือนบางทีก็ได้ยินเสียงอะไรวิ่งมั่ง เสียงกิ่งไม้หัก เสียงลมแรงอะไรมั่งนะครับ เจอบ่อย เหมือนกับว่าเราเจออุปสรรคนะครับ พวกผมก็นี่แหละ ก็มีประสบการณ์จากพวกเนี้ย บางอย่างเรามองไม่เห็นเราก็ไม่ลบหลู่นะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องจริงคนที่เขาอยู่ตั้งแต่ปู่ย่าตายายมา ก็ เขาจะนับถือพวกนี้มาก พวกผมก็ได้รับคำสอนจาก รุ่นปู่ย่าตาทวดนี่แหละครับ ที่มาใช้ชีวิตอยู่ในป่า แล้วก็มาเจอประสบการณ์เอง นับถือเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเรานะครับ แล้วก็เป็นจริงๆด้วยนะครับ เคยมีครั้งหนึ่งนะครับ ที่ผมอยู่ป่าเนี่ย ผมก็ ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นจริงนะครับ เพราะว่าบางอย่างเราไม่เคยเจอกับตัวเองเราก็ไม่รู้ มีอยู่วันหนึ่ง ผมมานอนป่านี่นะครับ ป่าดิบป่าที่ว่า ไม่ค่อยมีคนเข้ามานะครับ ผมมันเป็นต้นไม้ใหญ่อะไรแบบ เหมือนป่าแบบ ลึกลับนะครับ เป็นป่าที่ว่าไม่มีค่อยคนเข้ามาเท่าไหร่ละพวกผมก็เข้ามาตั้งฐานอยู่ข้างใน มานอนคืนนั้นก็เงียบสงัดนะครับ ยิ่ง เข้าไปใต้ร่มไม้จะรู้สึกเลยความเย็นนะครับ ความเย็นของป่าเนี่ย มองทะลุป่าไปจะเป็นแดดส่องนะครับ แดดส่องสว่าง แต่ข้างในนี้แดดส่องไม่ทะลุนะครับ ไม่ถึงเพราะว่าป่านี่จะเป็นป่าหนา แล้วข้างในก็จะเย็นมากเลย เย็นจนถึงว่า เนี่ยขนลุกเลยนะครับ ผมบางทีเย็นมาก ยิ่งกลางคืนมาเย็นจริงๆ กลางคืนเนี่ยต้องตื่นมาใส่เสื้อสองชั้นสองชั้นก็ไม่อยู่นะครับ ใส่สามชั้นก็มีแล้วก็ใช้ผ้าพันคอนะครับ ผม พันคอไว้กันความหนาวนะครับ เพราะว่าบางทีอากาศเย็นๆน่ะทำให้เราเจ็บคอ พวกผมก็จะนิยมเนี่ยใช้ผ้าพันคอแหละพันคอแล้วก็นอน อากาศเย็นจริงครับช่วงคืนเนี่ย บางทีนะหายใจออกมาเนี่ยเห็นเลยนะครับ เป็นไอไอขาวๆออกมาเลยจากปากเราเนี่ยทำ ร่างกายเราจะเย็นแล้วก็ คืออากาศเย็นแล้วร่างกายเราทำให้อบอุ่นนะครับ เวลาเราคุยอะไรควันจะออกทางทางปากนะครับ นี่แหละ อากาศที่สามจังหวัดนี้ก็ อากาศไม่ตายตัวนะครับ กลางวันร้อน กลางคืนหนาว นี่แหละครับ ถ้าช่วงฤดูฝนนี่ทั้งหนาวทั้งร้อนทั้งชื้นนะครับ นี่แหละ ป่าดิบชื้นนะครับเขาเรียกป่าดิบชื้น แมลงอะไรก็เยอะนะครับแมลงตัวร้ายๆนิดๆเนี่ย มีอยู่ครั้งหนึ่งนี่แหละ ผมก็ไม่ได้คิดนะครับไม่ได้คิดถึงก็ไม่เคยมีประสบการณ์แต่ก็เจอมากับตัวเองนะครับคืนนั้นที่มานอนกัน มีคนแก่คนเฒ่าเคยบอกว่าเวลานอนกลางคืนนะครับพยายามอย่าใส่เสื้อกลับข้างนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับแต่ผมเจอกับตัวเอง ผมนอนป่าแล้วผมก็ร้อนนะครับผมก็ถอดเสื้อแขวนไว้ พอมืดมา ผมก็ไม่ได้เอะใจ ก็รู้สึกอากาศเย็นก็เอาเสื้อที่ถอดไว้นั่นแหละมาใส่แต่ใส่แล้วไม่ได้ดูนะครับใส่กลับข้างเพราะมันมืด ใส่กลับข้างผมนอนนะครับ รู้สึกเหมือน เหมือนมีอะไรเลยครับมาแบบคอยสะกิดเราอยู่เรื่อยเลย ความเชื่อของคนบางคนนะเขาบอกว่าถ้าใส่เสื้อกลับข้างอยู่ในป่าเนี่ย เหมือนกับว่า จะทำให้ผีพูดผีอะไรแบบจะทำให้ผีหรือเจ้าที่เจ้าทางสามารถ มองมองตัวเราเห็นได้นะครับ นี่แหละผมรู้สึกเลยใส่ลงไปแล้วก็คืนนั้น นอนฝันไม่ดีนะครับนอนรู้สึกแบบเหมือนกับคอยมีอะไรมาสะกิดหรือมาใกล้ๆตั้งแต่เริ่มหลับนะครับพอหลับแล้วก็สะดุ้งขึ้นมา เหมือนมีอะไรคอยจะแกล้งมากระโดดเล่นบนเปลเราหรือมาดึงสายเปลเราเล่นนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองใส่เสื้อผิดข้างก็นอนไป จนตกดึกนะครับตกดึกก็นอนฝันว่ามีคนมานอนในเปลด้วยเปลผืนเดียวเนี่ยนะครับแต่ว่า ฝันว่ามีคนเนี่ยมานอนเปลกับผมนอนอยู่ด้วยกันเลยนะครับ ก็นอนคุยกันไปจนรู้สึกเอะใจนะครับ พอนอนไปเขาก็บอกว่าเอออยู่ที่นี่ก็คือเขาคุยไปคุยมาเขาก็บอกว่า เหมือนเขาจะชวนเรามาอยู่ด้วยนะครับผมก็ คือใจเราผมไม่ได้กลัวนะ แต่ว่าในความฝันนะเขาบอกว่าอยู่ที่เนี่ยสงบดีเขาบอกอยากจะชวนอะไรมาอยู่เป็นเพื่อนอะไรเงี้ยอยู่ด้วยกันไหม ผมก็บอกว่าผมยังไม่อยากอยู่หรอกผมมีหน้าที่อยู่ผมมีลูกมีเมียอะไรอยู่ผม มาทำงานที่นี่ พอถึงกำหนดผมก็จะกลับไปหาลูกเมียผม ผมว่าที่นี่มันก็ธรรมชาติดีนะน่าอยู่อุดมสมบูรณ์เป็นป่าที่ลึกลับเขาบอกที่นี่นะน่าอยู่ ไม่มีใครมาวุ่นวายเงียบสงบ ป่าที่นี่เนี่ยไม่เหมือนป่าที่อื่นเลย มีอะไรหลายๆอย่างให้เจอเยอะ อีกอย่างผมก็เป็นคนชอบป่านะครับผมก็รู้สึกว่ามันรู้สึกดีเวลาคุยแล้ว พอคุยไปคุยมานะครับรู้สึกว่า เหมือนเพลินไปเลยแล้ว คุยไปคุยมาแล้วรู้สึกว่าเหมือนผมเนี่ย จะละเมอจะอะไรสักอย่างนะครับ ผมก็พอคุยไปคุยเสร็จ ก็คุยสนุกดีนะครับพอคุยเสร็จผมก็บอกว่า ได้เวลาแล้วผมก็จะขอกลับดีกว่านะผมว่างี้ ผมบอกว่าผมกลับแล้วท่านก็น่าจะกลับได้แล้วแหละ แต่เขาก็ไม่กลับนะครับผมพยายามกลับแต่ผมกลับไม่ได้นะครับเพราะว่าเหมือนกับว่า ผมมีอะไรดึงผมไว้อยู่นะครับผมพยายามเดินออกแต่เดินไม่ได้ สุดท้ายผมก็ดิ้นก็ร้องนะครับผมดิ้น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 ไปแล้วผมรู้สึกเหมือนอะไรจับผมไว้ ผมก็ร้องเสียงขึ้นมานะครับ จน เพื่อนที่อยู่ด้วยกันกับผมเนี่ยนอนอยู่เป็นคู่บัดดี้ผมนะครับ ได้ยินผมเสียงผมร้องผมนอนหลับไหมเขาก็ปลุกผมมาเป็นไรเป็นไร เขย่าผมผมรู้สึกตัวสะดุ้งนะครับตื่นมา ผมบอกว่าผมฝันไม่ดีเลยผมฝันว่ามีคนมาชวนคุยแล้วก็ชวนผมมาอยู่ที่นี่ด้วย เขาบอกว่าที่นี่น่าอยู่มากๆเลยเป็นแบบ เป็นที่ที่ว่าใครไม่ เป็นที่ที่ใครไม่เคยไม่เคยมาที่นี่เลยเขาบอกน่าอยู่มาก ผมบอกว่าผมยังไม่อยากอยู่หรอกผมมีครอบครัวอยู่ผมจะต้องกลับไปหาครอบครัวผมพอผมจะขอตัวกลับเขาก็ไม่ให้กลับนี่แหละ ผมก็เลยรู้สึกตัว ที่ว่า มาปลูกผมนี่แหละ อีกอย่างก็น่าจะเป็นเพราะว่าที่ผมฝันไม่ดีเป็นที่ว่าผมน่าจะใส่เสื้อกลับด้านนะครับใส่เสื้อกลับด้านนอน บางคนเขาบอกว่าถ้าใส่เสื้อกลับด้านนอนอยู่ในป่าเนี่ยก็เหมือนจะทำให้ผีแหละ มองเห็นตัวเรา ง่ายขึ้นแล้วก็คล้ายๆว่าจะสะกดเราได้ จะสะกดตัวเราได้ง่ายนะครับ เพราะว่า ปู่ย่าตายายก็เคยบอกไว้นะครับตอนเด็กๆว่าการใส่เสื้อตอนกลางคืนเราใส่ผิดข้างอะไรก็ให้ระวังนะครับเป็นความเชื่อเพราะว่าบ้านผมก็ อยู่ที่สุรินทร์นะครับที่สุรินทร์ก็จะร่ำลือเรื่อง ไสยศาสตร์นะครับผมก็จะ พอเข้าใจพอรู้เรื่องแต่ผมก็ไม่ได้ว่าเก่งเรื่องมนต์อะไรนะครับ เรื่องไสยศาสตร์อะไรผมก็ เกิดมาที่สุรินทร์ผมก็ ได้ยินมาตั้งแต่เด็กนะครับพ่อแม่ก็จะจะคอยเตือนคอยกล่าวเรื่องนี้ประจำว่าอยู่ที่ไหนก็ต้องระวังตัวเรื่องมนต์ไสยเรื่องอะไร นี่แหละครับ มาอยู่ที่นี่ก็นี่แหละเพื่อนๆก็
แกนแกงขนาดเลย โป๊กเลยมัน
จะมีของดีของอะไรกันนะครับมีพระมีอะไรติดตัวกันผมก็มีครับมีของดีของอะไรก็เป็นผ้าถุงของแม่กับเส้นผมนะครับที่ติดตัวตลอดใส่
เอ๊ะสมกูบ่ได้มาเฮ็ดทัน โอ้ ย
เป๋าเสื้อไว้ เป็น เครื่องยึดเหนี่ยวใจนะครับเวลาเราคิดถึงบ้านถึงอะไรก็ นี่แหละสิ่งนี้แหละทำให้เรามีกำลังใจนะครับ
เดี๋ยว ตกลงมาคือจะคนฟาดเลยวาย นี่แหละดังคุยอย่างนี้ดี อย่าสร้างคนเลย
นี่นะครับบางคนไม่เชื่อนะครับไม่ป่าเรื่องอาถรรพ์เรื่องอะไร
ใส่หัวโป่งเลย
สิ่งลี้ลับนะครับนี่เหมือนเพื่อนที่นั่งอยู่ด้วยกันเหมือนกันนั่งอยู่ก็ไม้นะครับกิ่งไม้นะครับหัก
โอ้ยไอ้บักคนพวกขี้บาปมึงถือกับมึงเลยแม่
ลงมาใส่หัว กิ่งไม้นะครับหล่นลงลงมาใส่หัวนะครับนี่ไม่เชื่อก็ไม่ลบหลู่นะครับแต่ดีนะไม่ใช่กิ่งไม้ใหญ่นะครับกิ่งไม้ก็ประมาณสักครึ่งแขนแต่ก็ปวดอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยโดนอยู่
เหมือนคนตีหัวเลยอย่า
นี่ครับเรื่องอาถรรพ์ป่าในเรื่องจริงๆนะครับบางทีเราพูดไม่ดีอะไรเนี่ยก็ระวังนะครับ
เราไม่ได้ไปลบหลู่อะไร
ครับพวกผมก็นี่แหละเจอกันทุกคน
เจ้าที่เจ้าทาง
ทุกคนจะมีเครื่องรางของขลังติดตัวกันอยู่ทุกคนนะครับผม ว่าจะเป็นพระเป็นอะไรแต่ส่วนมากพวกผมก็จะพกผ้าถุงกับเส้นผมของแม่เนี่ยแหละที่ติดตัวตลอด
ไปแล้ว
ที่อยู่สนามนะครับที่นี่คือที่เขาเรียกว่าสนามครับที่นี่ สนามชายแดนนะครับผมก็จะติดตัวตลอดเลยอุ่นใจนะครับอยู่ที่ไหน อุ่นใจตลอดเวลาทำอะไรก็ เราเวลาทำอะไรเราก็นึกถึงสิ่งนี้นะครับทำให้เราปลอดภัย
นั่งอยู่กำลังเลี้ยวเบิ่งโทรศัพท์เห็น
เพราะว่า
ปอกเลย
เวลาเรากลับบ้านอะไรไป เวลาเรากลับบ้านทุกครั้งไปหาพ่อแม่อะไรพ่อแม่ก็จะให้พรนะครับจะอธิษฐานเนี่ยคำอธิษฐานของพ่อแม่เนี่ยนะครับความห่วงใยเนี่ยเขาจะเป็นตัว คุ้มกันนะครับคล้ายๆว่ายิ่งอธิษฐานยิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ คำพ่อแม่เนี่ยเป็นคำที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเลยนะครับผม ผมเชื่อ ผมก็มาอยู่หลายปีที่นี่แล้วนะครับ พ่อแม่นี่ก็ เป็น เป็นคนที่มีบุญคุณที่สุดเลยนะครับเป็น ยังไงเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดสำหรับผมเลย เคยเกิดเหตุอะไรหลายๆครั้งก็ได้บุญคุณท่านนี่นะครับที่ช่วยปก ปกป้องรักษาพวกผม ให้ได้รอดกลับไปบ้านนะครับไปหาครอบครัวไปหาท่านไปหาลูกๆนะครับ นี่แหละ บางทีท่านอธิษฐานยกมือไหว้เนื้อหัวก็รู้สึกเหมือนกับว่า น้ำตาไหลแทนนะครับคำว่าน้ำตาไหลแทนนี่ มันรู้สึกว่าความห่วงใยมันยิ่งใหญ่นะครับ ทำให้เรามีกำลังใจแล้วก็ ไม่กลัวอะไรนะครับ พ่อแม่นี่สำคัญมากเลย ทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะครับพ่อแม่ยกมือเหนือหัวถวายขึ้นฟ้าเนี่ย รู้สึกว่ายิ่งใหญ่มากนะครับ เหมือนกับเป็นการเปิด เปิดทางให้เรามาทำงานนะครับให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดคุ้มครองนะครับ
เดี๋ยว มาเอาน้ำเลยเดี๋ยว
นี่แหละ มาเจอป่ามาอยู่ป่าก็เจออาถรรพ์บ่อยครั้งนะครับแต่ก็เป็นแค่ อาถรรพ์ที่ทำให้เตือนใจนะครับทำให้พวกผมเนี่ย รำลึกความผิดอะไรที่ได้ทำล่วงเกินป่าไปแล้วก็คิดได้ มีประสบการณ์ ทั้งต่อต่อไปพวกผมก็แก้ไขตัวเองนะครับไม่ได้ต้องพูดคำอะไรที่ไม่ดีหรือทำอะไรที่มันรุนแรงเกินไป นี่แหละครับ ทุกคนก็มีประสบการณ์กันทุกคนนะครับผมประสบการณ์แหละจะสอนให้เราเรียนรู้ไปเรื่อยๆทีละขั้นทีละขั้น ก็เหมือนกับบทเรียนนี่แหละครับทำให้เราเก่งขึ้นถ้าเราไม่มีประสบการณ์เลยก็จะไม่มีอะไรมาสอนเรานะครับเพราะว่าเป็นเรื่องจริง นี่แหละครับ ผมเชื่อเลยนะครับ ผมประสบการณ์กับวิชาการเนี่ยต่างกันเยอะเลย วิชาการนี่ก็แค่เป็นคำ วิชาการก็แค่เป็นบทที่สอนนะครับ แค่คำพูดกล่าวเล่า แต่ว่าประสบการณ์นี่คือเป็นเรื่องจริงนะครับที่เราต้องทำแล้วก็เรียนรู้เอง พบเจอเองความเจ็บความจริงนะครับ นี่แหละคือประสบการณ์ จะเป็นความรู้สึกของส่วนตัวของตัวเองเลยนะครับ เป็นความรู้สึกความเป็นความรู้สึกส่วนตัวของตัวเองนะครับ ประสบการณ์เนี่ย เราจะต้องแก้ไขอะไรยังไง มันอยู่ที่เราเจอมานะครับ นั่นแหละมันไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่สำคัญก็คือประสบการณ์ทำให้เรา มีความสำเร็จนะครับ ให้เรารู้ทางเข้าทางออกวิธีแก้นี่แหละครับ พวกผมถึง เชื่อเลยประสบการณ์เนี่ยสำคัญเลย โดยเฉพาะการอยู่ป่านะครับ ก็ประสบการณ์ล้วนนะครับทำให้อยู่ได้ ถ้าไม่มีประสบการณ์เนี่ย ลำบากนะครับลำบากมากเลย แม้กระทั่งการหุงหาอาหารหรือการ นอนการกินอะไรทุกอย่างนะครับ การใช้ชีวิตในป่านี่จะยากมากเลย พวกผมนี่ก็ชินนะครับ เพราะพวกผมทำบ่อยทำประจำนะครับ พวกผมก็เลยเป็นกัน ครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ